สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series วันนี้ไอจะมาสปอย Lovesick 2024 หรือชุลมุนกางเกงน้ำเงิน ให้ฟังต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะคะ ไปลุ้นกันต่อว่า Phun กับ Noh จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและคบกันได้อย่างราบรื่นหรือเปล่า แล้วคู่อื่นๆในเรื่องนั้นจะเป็นยังไงกันต่อไป ถ้าอยากรู้แล้วก็ต้องไปฟังสปอยกันต่อได้ในเรื่องเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังสปอยก็เช่นเคยนะ อย่าลืมไว้กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้ว Phun กับ Noh ได้เปิดใจกันคุยเรื่องของ Yuri จนพวกเขาสามารถปรับความเข้าใจกันได้ และก็กำลังเข้าไปจุ๊บๆกันอยู่แล้ว แต่จู่ๆ Yuri กลับโผล่เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน Phun กับ Noh ตกใจมากจนพวกเขาต้องรีบถอยห่างจากกันอย่างไว ส่วน Yuri ก็ช็อกไปเลย เธอไม่คิดมาก่อนว่าคนที่ Noh ชอบจะคือ Phun Ohm ที่เพิ่งมาถึงพอเห็น Yuri ยืนนิ่งไม่พูดไม่จา เขารู้ได้ในทันทีว่า Yuri จะต้องรู้เรื่องของ Phun กับ Noh แล้วแน่นอน Yuri ทนอยู่ตรงนี้ไม่ไหว เธอเลยรีบเดินหนีออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว ส่วน Ohm ก็รู้สึกผิดสุดๆ เขาไม่น่าพา Yuri มาหา Noh ที่นี่เลย Noh เครียดหนัก เพราะวันนี้เขาทำให้ Yuri ต้องเสียใจอีกแล้ว Phun รีบบอกขอโทษ เขาไม่น่าเป็นคนเริ่มจุบ Noh แบบนั้นเลย Noh ไม่อยากให้ Phun โทษตัวเอง เขาเลยดึงตัว Phun เข้ามาหอมแก้มฟอดใหญ่ พร้อมบอกว่าแค่นี้พวกเราก็เจ้ากันได้แล้วใช่ปะ Phun ถูกยายหมวยอ้อนเข้าหน่อย เขาก็หายอารมณ์บูดทันที วันต่อมาระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ Noh ก็งงว่าทำไม Ohm ถึงไม่พูดไม่จาแบบนี้ Ohm บอกว่าเขารู้สึกผิดเรื่อง Yuri เขาเลยลงโทษตัวเองโดยการไม่กินข้าว Noh ก็ปลอบใจเพื่อนว่ามันไม่ใช่ความผิดของ Ohm หรอก เพราะยังไง Yuri ก็ต้องรู้ในสักวันหนึ่งอยู่แล้ว Ohm ได้ยินพูดแบบนี้เขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นประจวบเหมาะกับที่ง้อมาหาพงพอดี Ohm เลยถามพงไปตรงๆว่านี่พวกเองคบกันจริงๆเหรอวะ พงก็ตอบกลับแบบแมนๆว่าเออคบกันจริงดิ คบกันก็บอกไปเลยดิวะ มัวแต่เก็บเอาไว้เดี๋ยวคนอื่นมารู้ที่หลังก็แย่ดิ คำพูดของพงนั้นจี้ใจดำของ Ohm กับ Noh เข้าเต็มๆเพราะสองคนนี้ยังไม่ยอมรับเรื่องของ Phun กับน้อง Mick สักที ผ่านไปอีกหลายวันจนถึงวันที่ชมรมดนตรีไปแข่งขันกันที่ประเทศจีน Ohm เป็นห่วงน้อง Mick มากเลยถามย้ำว่าไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหม น้อง Mick ได้โอกาสเลยหยอดพี่ Ohm ไปหนึ่งครั้ง ว่ามีแต่หัวใจของผมเนี่ยแหละที่อยากจะฝากพี่ Ohm เอาไว้ Ohm พอถูกเด็กต้อเข้าหน่อยก็เขินไปเลย แต่ก็ไม่ลืมแสดงความเป็นห่วงว่าให้ดูแลตัวเองดีๆนะ ส่วนหัวใจของน้อง Mick น่ะเขาจะเป็นคนรักษาเอาไว้ให้เอง คนในชมรมต่างหมั่นไส้กันสุดๆ เพราะคู่นี้มันหวานออกนอกหน้าอีกแล้วจ้า ส่วน Noh ก็สวีทหวานกับ Phun ไม่แผ่วเหมือนกันเพราะหลังเลิกเรียนพวกเขาก็ไปเดทกันอย่างกระหนุงกระหนิง แต่ก็จังหวะนรกอีกแล้ว พอบังเอิญไปเจอกับกลุ่มของ Yuri เข้าพอดี Yuri เห็น Phun กับ Noh มาด้วยกันก็ fail ไปเลย เธอรีบเดินหนีไปเข้าห้องน้ำทันที Noh เห็น Yuri หลบหน้าเขาแบบนี้ก็ยิ่งเสียใจ เพราะเหมือนว่าตอนนี้ Yuri ไม่ต้องการเป็นเพื่อนกับเขาอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ผ่านไปอีกหลายวันจนชมรมดนตรีแข่งขันกันเสร็จ ทุกคนกลับมาที่นี่กันอย่างพร้อมเพรียง แถมยังชนะได้รางวัลที่2มาครองอีกด้วย ส่วน Ohm กับน้อง Mick ก็แยกตัวออกมาคุยกัน น้อง Mick เอาของที่ซื้อมาฝากให้กับพี่ Ohm ส่วน Ohm เองก็มีแผนที่ให้กับน้อง Mick เพื่อให้น้อง Mick ไปหารางวัลที่เขาจะให้ตอบแทนที่ชนะการแข่งขันดนตรีในครั้งนี้ น้อง Mick มุ่งมั่นสุดๆ เขาจะต้องตามล่ารางวัลชิ้นนี้มาครองให้ได้เลย หลังจากนั้นชมรมดนตรีก็จัดงานเลี้ยงฉลองกันที่ห้องชมรม โดยมี Phun มาเข้าร่วมในฐานะแฟนของหัวหน้าชมรมด้วย เพื่อนๆในชมรมต่างแซวกันใหญ่ เพราะคู่นี้มันก็หวานออกนอกหน้าเหมือนกันนะเนี่ย Phun นั้นยิ้มแก้มแทบแตกเพราะเขาอยากสวีทหวานกับยายหมวยต่อหน้าทุกคนแบบนี้มานานแล้ว หลังจากจบจากงานปาร์ตี้น้อง Mick ก็มาตามล่าหารางวัลของพี่ Ohm ต่อ แต่หาสักเท่าไหร่เขาก็หาไม่เจอสักที จน Ohm ต้องออกมาเฉลยว่ารางวัลก็คือตัวพี่เองเนี่ยแหละน้อง น้อง Mick ถึงกับอึ้งไปเลย เขาไม่คิดว่าพี่ Ohm จะเล่นใหญ่เบอร์นี้เลยเหรอวะเนี่ย คู่ของ Phun กับ Noh ก็ไม่น้อยหน้า เพราะหลังจากจบปาร์ตี้แล้วทั้งคู่ก็มาสวีทหวานกันที่ร้านอาหารต่อ Noh ถึงกับอายเพราะไอ้คุณชายคนนี้มันเกาะติดเขาเหมือนปลาหมึกไม่มีผิด แต่จู่ๆเขาก็ต้องมาอารมณ์เสียเพราะ Noh บังเอิญไปได้ยินพนักงานในร้านอาหารนินทาเรื่องเขากับ Phun ว่าไม่น่ามาชอบผู้ชายเลยเสียของสุดๆ อ้าวเจ๊ไงพูดจาแมวๆแบบนี้ฟ้า Noh ได้ยินก็ fail ไปเลย เขาไม่พูดไม่จาจน Phun รู้สึกสงสัยว่า Noh เป็นอะไรหรือเปล่า แต่ยังไม่ทันจะได้พูดคุยอะไรกัน คุณอาของ Phun ก็เข้ามาทัก Phun ก่อน เธอถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกับ Phun พร้อมคุยเรื่อง Aim แฟนเก่าของ Phun ว่าได้คบกันอยู่หรือเปล่า Phun เลยเล่าให้คุณอาฟังว่าเขาเลิกกับ Aim ไปแล้ว คุณอาเลยหวังดีอยากแนะนำผู้หญิงคนใหม่ให้กับหลานชาย แต่ Phun รีบปฏิเสธบอกว่าตอนนี้เขามีแฟนใหม่แล้ว รอให้แฟนเขาพร้อมเปิดตัวเมื่อไหร่เขาจะพาไปแนะนำตัวให้คุณอารู้จักแน่นอน หลังคุณอากลับไปแล้ว Phun เข้ามาพูดกับ Noh อีกครั้งว่าเขาจะรอจนกว่า Noh จะพร้อมนะ Noh เครียดหนักเพราะใจหนึ่งเขาก็อยากจะป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ แต่อีกใจก็ยังกังวลกลัวว่าคนอื่นๆจะยังไม่ยอมรับ ทางด้านคู่ของ Per กับ Mawin ก็ยังมาคู่กันไม่เลิกพอ Mawin หอบกระเป๋าเสื้อผ้าหนีออกมาจากบ้าน Per ตกใจสุดๆถามว่า Mawin จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย Mawin ก็บอกว่าเขาจะย้ายมาอยู่กับ Per ที่เนี่ยล่ะ แต่ Per รีบย้างว่าอยู่ด้วยกันมันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เพราะถ้าพ่อ Mawin มาเจอได้โดนหนักกว่านี้แน่ๆ Per เลยยื่นข้อเสนอว่าให้ Mawin กลับบ้านไปพร้อมกับเขาและไปบอกกับพ่อว่าพวกเราเป็นแค่เพื่อนกันเถอะ Mawin ได้ยิน Per พูดแบบนี้ก็ยิ่งเสียใจเขารู้ดีว่าพ่อไม่มีวันจบเรื่องนี้ง่ายๆแน่เพราะพ่อเกลียดที่เขาเป็นแบบนี้ต่อให้จะโกหกไปยังไงเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้อยู่ดีเขาคิดว่า Per น่าจะเข้าใจตัวเขาได้ดีกว่านี้นะถ้าไม่คิดที่จะช่วยกันเขาจะไปหาทางออกเองก็แล้วกัน Mawin เดินออกจากบ้าน Per ไปด้วยความเสียใจส่วน Per ก็ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะต่ออยากจะให้รั้งตัว Mawin เอาไว้มากแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่มีความกล้าพอที่จะทำแบบนั้นทางบ้านของ Phun ก็เดือดไม่แพ้กันเพราะพ่อของ Phun รู้จักคุณอาว่า Phun มีแฟนใหม่แล้วเขาเลยอยากขอเคลียร์กับ Phun เรื่องนี้สักหน่อย Phun กลัว Noh จะเป็นกังวลเขาเลยเดินมาส่ง Noh ที่ห้องนอนก่อนส่วน Noh เห็น Phun เครียดหนักก็เป็นห่วงเลยถามว่าโอเคหรือเปล่า Phun บอกให้ Noh รอเขาอยู่ที่เนี่ยล่ะจะเปิดคอมเล่นเกมไปก่อนก็ได้นะพร้อมกับเข้าไปจุ๊บเหม่ง Noh เบาๆหนึ่งทีและบอกกับ Noh ไปว่าเขารัก Noh มากนะ จากนั้นปุนก็ลงไปเคลียร์กับคุณพ่อที่ด้านล่างต่อ โนได้แต่มองตามไปด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าปุนจะรับมือกับเรื่องนี้ไม่ไหว และก็เป็นอย่างที่ Noh คิดจริงๆ พ่อของปุนกดดันปุนเรื่องแฟนอย่างหนักเพราะเขาไม่อยากให้ปุนไปคว้าคนที่ไม่เหมาะสมมาเป็นแฟนด้วยพ่อพยายามเค้นถามปุนว่าตอนนี้คบกับใครอยู่กันแน่แต่ปุนไม่ยอมบอกเพราะเขาไม่อยากให้พ่อไปทำร้ายคนดีๆอย่าง Noh เขาเลยระบายความอัดอั้นที่เก็บเอาไว้มานานหลายสิบปี จนพ่อถึงกับอึ้งไปเลย เขาไม่คิดว่าปุนจะกล้าพูดแบบนี้ออกมา ปุนทนไม่ไหวเลยรีบเดินหนีขึ้นห้องไป ส่วนคุณแม่นั้นเสียใจมาก เธอไม่เคยคิดเลยว่าลูกชายที่แสนดีของเธอจะเก็บกดมากขนาดนี้ หลังจากทะเลาะกับคุณพ่อมา ปุนเดินเข้ามาในห้องด้วยอาการที่เหนื่อยล้า เขาเสียใจมากเพราะไม่เคยฟิวขาดหนักขนาดนี้มาก่อน เขารู้สึกแย่มากจริงๆ เขาไม่อยากเป็นแบบนี้เลย โนไม่รู้ว่าจะช่วยปุนยังไง เลยได้แต่ปลอบใจปุนอยู่ข้างๆ ไม่ว่าปุนจะเป็นยังไง เขาก็จะคอยจับมือปุนอยู่แบบนี้ พอเห็นปุนนอนหลับไปแล้ว Noh เลยจัดการห่มผ้าให้เป็นอย่างดี พอเปิดเข้าไปลูบหัวปุนด้วยความเป็นห่วง เพราะเขาไม่อยากเห็นปุนอ่อนแอแบบนี้เลย โนร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บใจ เพราะตอนนี้เขาทำอะไรให้ปุนไม่ได้เลยสักอย่าง พอลงมาด้านล่างแล้วก็มาเจอกับคุณแม่ของปุนพอดี เธอเรียก Noh ให้มาคุยด้วย เพราะคุณแม่อยากรู้ว่าตอนนี้ปุนเป็นยังไงบ้าง โนก็รายงานให้คุณแม่สบายใจว่าตอนนี้ปุนนอนหลับไปแล้ว คุณแม่เลยระบายความในใจให้ Noh ฟังว่าเธอคิดมาตลอดว่าเธอนั้นโชคดีที่มีลูกชายเป็นเด็กดี แต่วันนี้เธอก็เพิ่งจะได้รู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าปุนเป็นเด็กดี แต่มันคือการที่ปุนมีความสุขตั้งหากคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้ตั้งใจทำให้ปุนกดดันมากขนาดนั้น พวกเขาก็แค่อยากปกป้องปุนจากโลกอันโหดร้ายก็เท่านั้นเอง คุณแม่เลยอยากถาม Noh สักหน่อยว่าตอนนี้ปุนคบกับใครอยู่หรอ โนกระจุกจนพูดไม่ออก เพราะตอนนี้สารภาพความจริงไปคงไม่ดีแน่ๆ โนเลยบ่ายเบี่ยงไปว่าถ้าปุนไม่บอกเขาก็ไม่มีสิทธิ์บอกเหมือนกัน คุณแม่เห็น Noh ลำบากใจ เธอเลยไม่เค้นถามอีก เธอขอบคุณ Noh จริงๆ ที่คอยอยู่เคียงข้างปุนในวันที่ยากลำบากแบบนี้ เธอดีใจที่ปุนมีเพื่อนดีๆแบบ Noh เธอเลยอยากให้ Noh ดูแลปุนให้เจอกับความรักที่ดีๆ ให้สมกับที่ปุนเป็นเด็กดีมาโดยตลอด โนได้ยินคำขอร้องจากคุณแม่ก็ยิ่งเครียดหนัก เพราะตอนนี้เขาไม่มั่นใจแล้วว่าควรเปิดตัวเรื่องคบปุนดีไหม เช้าวันต่อมาปุนที่เครียดหนักมาทั้งคืนก็ถึงขั้นอ้วกหนัก โชคดีที่เขามี Noh อยู่ข้างๆ เลยใช้โอกาสนี้อ้อนยายหมวยสักหน่อย โนไม่อยากให้ปุนเครียดมากเลยหาทางหยอกปุนเล่น โดยแกล้งจะเข้าไปจุ๊บจุ๊บปุน ปุนก็ติดกับเข้าเต็มๆคิดว่า Noh จะยอมเข้ามาจูบเขาแล้ว แต่ที่ไหนได้ Noh แค่อยากหลอกให้ปุนอารมณ์ดีขึ้นเท่านั้นเอง และมันก็ช่วยได้จริงๆ ตอนนี้ปุนรู้สึกดีขึ้นมานิดหนึ่งแล้วล่ะ ส่วนทางด้าน Per ก็กำลังเครียดหนักเรื่องของ Mawin เพราะหลังจากทะเลาะกันไปในวันนั้น Per ก็ติดต่อ Mawin ไม่ได้เลยน็อตก็ปลอบใจว่าให้ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็เจอ Mawin เองนั่นแหละ ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวเขาจะเป็นคนช่วยหาให้อีกแรง Per ก็ขอบใจน็อตเพราะตอนนี้เขามืดแปดด้านไม่รู้ว่าจะไปตามหา Mawin ที่ไหนแล้ว กลับมาทางนอกกันต่อคราวนี้ยายหมวยไม่อยากปิดบังเพื่อนเรื่องคบกับปุนอีกแล้ว เขาเลยยอมรับกับเพื่อนไปตรงๆ ว่าตอนนี้เขากำลังคบกับปุนอยู่ เพื่อนได้โอกาสก็แซวกันใหญ่ว่าน่าจะบอกตั้งนานแล้วนะ มัวแต่อมพนำอยู่ได้ ส่วนปุนก็บอกกับฟี่เช่นกันว่าเขาเป็นแฟนกับ Noh แล้วนะ ฟี่ไม่แปลกใจเลยสักนิดเพราะมองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าปุนกับ Noh นั้นกิ๊กกันอยู่ แต่ปุนก็อารมณ์ดีได้แค่แป๊บเดียวพอเห็นแม่โทรมาเขาก็อารมณ์บ่อจอยทันที โชคดีที่เขาเจอยายหมวยเขาก็เลยอารมณ์ดีขึ้นมานิดนึง แถมยังอ้อนให้ Noh ไปเข้าค่ายเภสัชกับเขาด้วย ตอนแรก Noh ก็ไม่อยากไป แต่ทั้ง Ohm กับปุนต่างลบเล้าให้เขาอยากไปเข้าค่ายครั้งนี้ สุดท้าย Noh ก็ใจอ่อนยอมตอบตกลงไปเข้าค่ายจนได้ ทางฝั่ง Per ก็กำลังวุ่นวายกับการตามหา Mawin อยู่น็อตเห็นว่า Per กำลังฟิวขาดเรื่องของ Mawin เขากลัวว่า Per จะคิดทำอะไรไม่ดี เขาเลยใจอ่อนยอมพา Per ไปเจอ Mawin ที่ร้านหมูกระทะของเขาน็อตเตือน Per ว่าให้ใจเย็นๆลองคุยกับ Mawin ให้ดีๆ อย่าคิดถึงแต่ตัวเองให้ลองคิดถึงใจของ Mawin บ้าง เพราะขนาดที่บ้านยังไม่ใช่ safe zone แล้วถ้า Per ยังทำตัวไม่เป็น safe zone ให้ Mawin อีก แล้วแบบนี้ใครจะเป็นคนดูแล Mawin ต่อไปกันล่ะ Per ได้เพื่อนเตือนสติเลยเข้าไปคุยกับ Mawin อย่างใจเย็น ว่าเขาขอโทษที่วันนั้นผลักไส Mawin ไป เขาแค่กลัวพ่อของ Mawin จะรังเกียจพวกเขาที่เป็นแบบนี้มากขึ้น แต่เขาคิดได้แล้วล่ะว่าคนที่เขาควรแคร์ความรู้สึกมากที่สุดก็คือ Mawin เขาอยากให้ Mawin กลับไปอยู่กับเขา ถ้า Mawin ไม่อยากกลับบ้านเขาจะคอยอยู่ข้างๆเอง ถึงอยู่กับน็อตไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าน็อตไม่ได้รัก Mawin เหมือนที่เขารักหรอก Mawin ได้ยินคำนี้จาก Per เขาก็รู้สึกพอใจแล้วล่ะ เขาเลยยอมใจอ่อนยอมกลับบ้านไปพร้อมกับ Per ทางด้าน Noh ที่เพิ่งกลับมาถึงที่บ้านก็เห็นปุนนั่งรออยู่ด้วยสีหน้าที่เหงาหงอย Noh เลยพาปุนไปกินโจ๊กที่ร้านประจำของเขา Noh ถามว่าปุนมาที่นี่ได้บอกใครหรือยัง ปุนบอก Noh ว่าเขารายงานกับคุณแม่เรียบร้อยแล้วว่าจะมาหา Noh เลยสบายใจขึ้นเพราะกลัวว่าปุนจะหนีออกจากบ้าน ปุนที่เห็นยายหมวยกินโจ๊กอย่างอร่อยๆเขาก็รู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาทันที หลังกินโจ๊กกันเสร็จแล้ว Noh รู้สึกแปลกใจว่าทำไมวันนี้ปุนดูเงียบๆผิดปกติ ปุนก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเขาแค่คิดถึงแฟนเลยมาหาเท่านั้นเองพร้อมอ้อนขอกอดยายหมวยสักหน่อย ตอนนี้เขาต้องการกำลังใจจาก Noh มากๆ เลยอ้อน Noh ชุดใหญ่ถามว่ารักเขาหรือเปล่า Noh ก็ตอบปุนตรงๆว่ารักมากเลยครับ พร้อมเข้าไปกอดปุนไม่ยอมปล่อยเช่นกัน หลังอ้อน Noh เสร็จแล้วปุนก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อน ระหว่างนั้นคุณแม่ของปุนก็โทรมาหาปุนพอดี Noh คิดไม่ตกว่าควรจะรับสายคุณแม่ดีไหม แต่ยังไม่ทันได้กดรับสายคุณแม่ก็ดันวางสายไปซะก่อน จากนั้นคุณแม่ก็โทรเข้าเครื่อง Noh อีกรอบ คราวนี้ Noh จำใจต้องกดรับสาย เพราะถ้าไม่รับก็คงเสียมารยาทมากแน่ๆ พอรับสายแล้ว Noh งงหนักเพราะคุณแม่พูดเหมือนไม่รู้ว่าปุนจะมาค้างคืนที่บ้านของเขา แถมคุณแม่ยังขอร้องให้ Noh ช่วยเกลี้ยกล่อมปุนให้พูดถึงเรื่องแฟนหน่อยเพราะพ่อกับแม่อยากรู้ว่าปุนกำลังคบกับใครอยู่กันแน่ Noh เครียดหนักไม่รู้ว่าจะปฏิเสธยังไงดี เลยต้องจำใจรับปากคุณแม่ไปก่อน เช้าวันต่อมาปุนเห็น Noh นอนหลับปุ๋ยอย่างสบายใจ เลยอยากแกล้งยายหมวยของเขาสักหน่อย แต่ Noh ดันรู้ทันรีบพูดดักคอปุนเอาไว้ก่อน แต่มือของปุนนั้นซุกซนไม่ไหวล้วงจับนู่นนี่ของ Noh ให้วุ่นไปหมดเช้านี้ทั้งคู่เลยเกือบจะได้เล่นจ้ำจี้จุ๊บจิ๊บกันบนเตียงซะแล้ว แต่จู่ๆดันมีคนโทรเข้ามาขัดจังหวะพอดี ปุนไม่อยากจะสนใจ เพราะตอนนี้เกือบจะได้จุ๊บจุ๊บยายหมวยอยู่แล้ว ยังไงเขาก็จะไม่ยอมถอยเด็ดขาด แต่ก็ดันมีคนโทรมาตามจิกปุนไม่หยุด ปุนทนไม่ไหวเลยกดรับสาย เพราะเขาอยากรู้ว่าใครกันนะโทรมาขัดเรื่องดีๆของเขาอยู่ได้ แล้วคนนั้นก็คือฟี่นั่นเอง เขาดันลืมกุญแจห้องสภา เลยโทรไปหาให้ปุนให้เอากุญแจสำรองมาให้เขาหน่อย ปุนเดือดจัดด่ากราดฟี่ไปเต็มๆหนึ่งชุด ฟี่ถึงกับงงว่าไอ้ปุนมันหงุดหงิดเรื่องอะไรมาวันนี้พอวางสายจากฟี่ไปแล้ว ปุนก็เข้ามาออดอ้อนยายหมวยต่อยายหมวยรีบจิกหัวคุณชายขึ้นมาทันที พร้อมบอกว่าให้ไปทำหน้าที่ของตัวเองซะไป ปุนแทบกรี๊ดอุตส่าห์จะได้สวีทกับแฟนอยู่แล้ว แต่ชอบมีมารผจญเข้ามาขวางอยู่เรื่อยเลย และไหนๆก็อดจุ๊บแล้วงั้นขออาบน้ำพร้อมแฟนก็ยังดี สุดท้ายยายหมวยก็ถูกคุณชายปุนลากตัวไปอาบน้ำพร้อมกันจนได้ พอมาถึงที่โรงเรียนคุณชายปุนก็ป้อนแซนด์วิชให้ยายหมวยกินอย่างดี ทั้งคู่สวีทหวานกันสุดๆ ตอนนี้พวกเขาแทบไม่อายสายตาของคนในโรงเรียนแล้วล่ะ แต่ในระหว่างที่กำลังสวีทกันอยู่นั้น ฟี่จอมขัดเจ้าเก่าก็โผล่เข้ามาแทรกกลางอีกแล้วจ้า ปุนรีบแขวะฟี่ทันทีว่าอกหักแล้วก็อย่าพานคนมีคู่ดิครับ ฟี่ไม่ยอมให้ปุนว่าอย่างนี้ยังไงเขาก็จะหาแฟนให้ได้ เพราะวันนี้ที่โรงเรียนจัดแข่งตอบปัญหาเศรษฐศาสตร์ มีแต่คนสวยๆน่ารักน่ารักเข้ามาแข่งขันกันทั้งนั้น โนรีบเข้ามาผสมลงด้วยว่าใช่แล้วล่ะ มีแต่คนเก่งๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย คุณชายขี้ห่วงรีบออกอาการหึงทันที เขาไม่ยอมให้ยายหมวยมองใครทั้งนั้นล่ะ และในจังหวะนั้นเองที่จู่ๆก็มีผู้หญิงชื่อแพมเข้ามาทักปุนพอดี ทั้งคู่ดูสนิทสนมกันมาก จนเหมือนว่ารู้จักกันมานานมากแล้ว โนไม่พอใจสุดๆ เพราะพอผู้หญิงคนนี้มาปุนก็ไม่สนใจเขาเลย ส่วนทางด้าน Per ก็กำลังมาคูสุดๆ พอพ่อ Mawin ตามมาเจอ Mawin ที่บ้านของ Per จนได้ พ่อพยายามขู่บังคับให้ Mawin กลับบ้านพร้อมกับเขาซะ Per ไม่ยอม เขาไม่อยากให้พ่อ Mawin ทำแบบนี้กับ Mawin อีก เพราะเขากับ Mawin รักกันด้วยใจจริง พ่อไม่เห็นด้วยสุดๆ เพราะผู้ชายสองคนมันจะมารักกันได้ยังไง อ้าวพ่อทำไมใจแคบแบบนี้ล่ะวะ พ่อรีบเข้าไปลากตัว Mawin กลับบ้าน Per รีบเข้ามาขวางเอาไว้ เพราะเขาไม่อยากเห็น Mawin ถูกพ่อทำร้ายแบบนั้นอีกแล้ว Mawin ทนไม่ไหวรีบออกตัวเผชิญหน้ากับพ่อ บอกว่าเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนตามจีบ Per ก่อน ถ้าพ่อจะเอา Per เข้าคุก เขาก็จะตามไปเฝ้า Per ถึงที่หน้าคุกแน่นอน พอเริ่มทนไม่ไหวจะเข้าไปบีบบังคับ Mawin อีกรอบ Mawin ก็สู้สุดใจ เขายืนยันกับพ่ออย่างแน่วแน่ ว่าต่อให้พ่อจะตีเขาอีกสัก100 ครั้ง ยังไงเขาก็ชอบ Per อยู่ดี เขาจะยอมกลับบ้าน ยอมทำตามคำสั่งของพ่อทุกอย่างก็ได้ พ่อจะได้รู้ว่าเขาเป็นผู้ชายให้พ่อได้ แต่ว่าเขาคงชอบผู้หญิงให้พ่อไม่ได้หรอกนะ Mawin หันมาพูดกับ Per อีกครั้งว่า Per สู้เพื่อเรามาเยอะแล้ว คราวนี้ถึงที่เราสู้เพื่อ Per บ้างแล้วล่ะ ทางฝั่งของโนก็เดือดไม่แพ้กัน เพราะหลังจากปุนเจอกับแพม พวกเขาสองคนก็ตัวติดกันตลอด โนอารมณ์เสียสุดๆ เพราะปุนดูใกล้ชิดกับผู้หญิงคนนั้นเกินเบอร์มากเหลือเกิน ปุนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็มาหาแฟนตามปกติ แต่โนนั้นงอนสุดๆ เพราะปุนเอาแต่สนใจคนอื่น จนถูกเพื่อนๆโนแซวว่าแอบไปอยู่กับกิ๊กมาหรือเปล่าวะเนี่ย ปุนรีบอธิบายว่าเขาไม่ได้มีกิ๊กซะหน่อย เพราะเขารักแฟนแค่คนเดียวเท่านั้น โนได้ยินปุนบอกรักก็ใจเหลวไปเลย เขาหายงอนปุนอย่างไว จนเพื่อนต้องรีบพยุงเอาไว้ไม่งั้น Noh ได้เขินม้วนไปกองกับพื้นแน่ๆ ปุนเห็น Noh หายโกรธแล้วเลยอ้อนให้ Noh หอมแก้มเขาหน่อย เพื่อนๆก็หนับหนุนสุดๆ จับยาย Noh เข้าไปจุบแก้มคุณชายปุนฟอดใหญ่ แต่ดีใจได้แค่แป๊บเดียวเพราะแพมเข้ามาหาปุนอีกแล้วจ้า เพื่อนๆก็เป็นห่วงกลัวว่า Noh จะคิดมากเรื่องแพมเลยอยู่ปลอบใจกันยกใหญ่ โดยเฉพาะ Ohm เขาบอกกับ Noh ว่าอย่าไปหึงปุนมันเลยเพราะถ้าปุนแดก Noh เข้าไปได้คงเขมือบลงท้องไปนานแล้วล่ะ Noh นั้นเขินม้วนสุดๆเพราะคิดถึงตอนปุนบอกรักทีไรเขาก็ใจเหลวทุกที วันนี้เขาเลยอยากกลับบ้านพร้อมแฟนสุดหล่อสักหน่อย โนไปหาปุนที่ห้องสภาแต่กลับไม่เจอใครเลยสักคน เห็นแต่ข้อความเขียนเอาไว้บนกระดานว่าไปช่วยงานแข่งตอบปัญหาเศรษฐศาสตร์ที่ชั้น 7 โนเลยไปหาปุนตามที่โน้ตเขียนทิ้งเอาไว้ แต่ Noh กลับเจอช็อตเด็ดเข้าจังๆ เพราะว่าปุนกำลังยืนกอดกับแพมอย่างแนบชิด โนเห็นแบบนี้ก็ fail ไปเลย เพราะปุนทำแบบนี้เหมือนมีใจให้กับแพมไม่มีผิด โนได้แต่ยืนอยู่ในมุมตึกเงียบๆคนเดียว และคิดทบทวนว่าจะทำยังไงกับเรื่องนี้ต่อไป และความวุ่นวายยังไม่จบลงเพียงแค่นี้ เพราะพอ Noh ไปเข้าค่ายเภสัชก็ได้เจอกับโจทย์เก่าอย่าง Yuri ที่มาเข้าค่ายนี้ด้วยเช่นกัน แถมยังมีเหตุการณ์ที่ทำให้เข้าใจผิดกับปูนเพิ่มมากขึ้นไปอีก จน Noh ไม่รู้แล้วว่าจะเข้าไปเคลียร์กับปูนยังไงดี ถ้าอยากรู้บทสรุปความรักของวัยรุ่นฟรายเดย์แล้วก็ต้องติดตามตอนจบในคลิปหน้ากันนะคะทุกคน